มาด้วยกันเข้าด้วยกันเลยครับเพื่อนๆ สี่ สี่ ห้า หกคน เจ็ดคน แปดคนแล้ว แก๊งเราเข้าเลยครับ ลุยครับผม ขอบคุณครับพี่น้องครับ เดี๋ยวรอรอบต่อไปดีกว่า รอบนี้เขาเข้าไปเยอะแล้วครับ ลุยครับผม เชิญนะครับ ต้อนรับด้วย
You are listening to DJ JR in the mix.
เดี๋ยวมาแล้วซื้อบัตรเข้าเลยครับ มีโอกาสเริ่มสนุกกับบ้านผีสิงก่อนได้นะครับ ขอเรียนเชิญนะครับ แวะดูแวะชมการแสดงบ้านผีสิงก่อนนะครับพี่น้องครับ ขอบคุณอีกครั้งนะครับ สำหรับบรรดาท่านผู้มีอุปการะคุณนะครับ รอบเก่าผ่านไปครับ รอบใหม่เตรียมตัวเข้าเลยครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งตัวเอง มาแล้วซื้อบัตรเดี๋ยวเข้าพร้อมกันเลยนะครับ น้องๆเชิญนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวคุณน้องเข้าได้เลย ไปด้วยกันไหมลูกมา ไปกับพี่ๆเขาเลยครับ เชิญ โหดร้ายหน่อยคุณอนันต์